สวัสดี กับ ต้นฤดูหนาวนะครับ วันนี้อากาศดีๆนะครับ หลังจากที่เรา ตัดหญ้าเสร็จไป นะครับ ก็จะพา ตอนนี้เข้าสู่หน้าหนาวและอากาศ ก็จะ แห้งๆหน่อยก็เลยตัดหญ้าเสร็จเราก็ ทำการคุมโคนต้นไม้กันนะครับ เราก็ทำเท่าที่เราไหวสดเราก็จะคุมเฉพาะต้นที่ มันเล็กที่เพิ่งปลูกปีนี้นะครับ นี้มะฮอกกานีนะครับ คุมดินและคุมหนาๆเลย ตอนมาปลูกใหม่ๆต้องหาฟางมาคุม คุมได้ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ ตอนนี้หญ้าเวลาเราตัดหญ้าก็จะเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราก็มี หญ้ามาคุมดินแทนก็ไม่ต้องเสียเงินซื้ออะไรนะครับ อันนี้ก็ ผลไม้อะไรก็ไม่รู้ อันนี้มะม่วงน้ำดอกไม้นะครับเราก็คุมดินมันหน่อย เพราะว่า เดี๋ยว มันจะตายซะ นี้ก็ประดู่นะครับเราก็จะคุมโคนหนาๆเลย เมื่อกี้เพิ่งจะรดน้ำต้นไม้ไปนะครับ เปียกไปทั้งตัว นี้ก็ ยางนานะครับ หญ้าเราเยอะมาก คุมได้หมดเลย อันนี้ก็มะฮอกกานีนะครับ วันนี้เราเอาต้นไม้มาปลูกสามต้น ปลูกตรงนี้สามต้นห่างๆเลย อันนี้ต้นแดงนะครับปลูกวันนี้เลย นี้ต้นจาน จานต้นนี้ดอกจะเป็นสีเหลือง สีส้มเรามีแล้วต้นหนึ่ง วันนี้เราซื้อสีเหลืองมา ไม่รู้จะเหลืองจริงหรือเปล่านะครับ รู้แต่ว่าต้นจานเนี่ยทนแล้งจริง ทนจริงๆ เขาบอกว่าปลูกต้นจานอย่าปลูกริมบ่อใกล้น้ำนะครับเพราะว่า เขาชุ่มน้ำนี่มันจะบ้าบ้าใบอ่ะเขาว่า ดอกมันก็จะไม่ค่อยออก อันนี้มะฮอกกานีนะครับ มะฮอกกานี คุมโคนไว้ นี่ก็มะฮอกกานีต้นหนึ่งนะครับ วันนี้อากาศดีมากอากาศ เรียกว่าหนาวเลยดีกว่า มาตั้งแต่เช้านะครับ อันนี้ต้นแดงปลูกวันนี้เลย อันนี้ประดู่ ประดู่นะครับ อันนี้มะค่ากับประดู่ผมว่าตายแน่เลย ตายหรือทิ้งใบแต่ผมว่าตายอ่ะ นะครับ ก็เดี๋ยวดูไปว่าเขา จะตายหรือเปล่า อันนี้ก็ล่ำซำ คุมโคนไว้ครับ อันนี้ก็มะฮอกกานี อันนี้ก็ สักนะครับ สักเรา โตแล้ว เดี๋ยววันนี้เรากลับบ้านแล้วครับ ถ่ายเสร็จเราก็จะกลับบ้านแล้ว ก็เลยถ่ายไว้ให้เพื่อนๆดู ตัวเองก็ดูด้วยครับ อันนี้ก็ยางนาโตดีมากเลยครับ วันนี้เรามาตัดหญ้าเพื่อเตรียม กะว่า ปลาย ปลายปีจะมากางเต็นท์กันนะครับ ก็เลยต้องตัดหญ้าไว้ก่อน เวลาเรามาเราจะได้ไม่ต้องตัดอีก ครับ อากาศดีมากๆวันนี้ ต้นไม้มันก็โต โตไปเรื่อยๆวิวเดียวกัน แต่บรรยากาศมันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละเดือนแต่ละเดือน มาอากาศก็จะไม่เหมือนกัน การเจริญเติบโตของต้นไม้ก็จะไม่เหมือนกัน นี้ส สเหลา โตดีมากๆเลยครับ ต้นใหญ่เลย อันนี้ต้นสัก สูงมากเลยครับ ปลูกต้นไม้ก็เหมือนการเลี้ยงเด็กนะครับ มันก็จะมีต้นโตช้าโตเร็ว เลี้ยงเด็กแต่ละคน เราจะให้ดังหวังเลยทุกคนมันก็เป็นไปไม่ได้ครับ แต่ถ้าเราดูแลเขาดีๆอ่ะ สักวันเขาก็จะต้องแข็งแรงเขาก็ต้องเติบโต ได้ดีนะครับเหมือนต้นไม้นะครับ มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ ปลูกพร้อมกันใช่ว่าจะโตเท่ากันนะครับ ก็พยายามดูแลเขา นี่ดูนะครับต้นสักนี่ โตแล้ว ต้นสัก นี่ก็พะยูงนะครับ นี่ มะฮอกกานี สูงมากเลย สูงมากเลย เป็นต้นไม้ที่น่าปลูกมากนะครับมะฮอกกานีเนี่ยไม่ต้องดูแลอะไรเขาเลย ต้นไม้สองปี กว่าๆสองปีครึ่งครับ นี่ นี่ก็ประดู่ ประดู่ครับ โตแล้วได้ร่มเงาดี ขอผมจับหน่อย นี่ต้น นี่กิ่งมัน ลำต้นมันดูลำต้นอือหือ ใหญ่มาก มีไก่ด้วยนะครับ ไก่ข้างบ้าน ดีดีดีชอบเสียงผมชอบเสียงมัน เวลาผมไม่อยู่เนี่ยผมก็ฝากน้าข้างบ้านเนี่ยครับให้เขาช่วยดู ไม่ได้ดูต้นไม้หรอกดูว่าใครจะเข้ามาหรือเปล่า กลัวอย่างเดียวคือเขาเข้ามาหว่านแห ตกปลาอะไรเงี้ย ผมไม่ได้ว่าห่วงนะ เพียงแค่ว่าตกไปกินตกได้ แต่ถ้าถึงขนาดเอาแหวะเอาแหมาหว่านเลยอ่ะผมว่ามันเกินไป บาปกรรม ไม่ดีหรอก ตกไปกินไม่มีกินมาตกไปเลยผมไม่เคยว่านะครับ นี่ กาสลองคำ นี่ โตแล้วได้มาจากศูนย์เพาะชำกล้าไม้เพชรบูรณ์ นี่พะยูงต้นหนึ่งนะครับ นี่ยางนา ยางนา นี่ประดู่ ดู ใหญ่กว่าแขน ใหญ่กว่าแขน นี่พะยูงครับ พะยูง ต้น ขอจับหน่อยครับผมไม่ค่อยได้จับหรอกต้นไม้ นี่โตแล้ว ใหญ่กว่าแขนแล้ว นี่ต้นสัก สัก นี่ครับ นี่ก็ พะยูงครับ ต้นใหญ่มาก เนี่ยครับ ปลูกต้น ปลูกเท่ากัน ขนาดเท่ากัน แต่โตไม่เหมือนกัน เห็นไหม ต้นนี้จะเล็ก แต่สักวันถ้าเราดูแลเขาเรื่อยๆ สักวันเขาก็โต โต นี่ก็ประดู่ ประดู่ที่นี่โตดีมาก ผมชอบลายไม้ ผมชอบลายไม้เวลาเขาแตก ผมชอบมากเลย เวลาเขาแตก นี่ขี้เหล็ก ปลูกแป๊บเดียวโตละ สูงแล้ว นี่ต้นแดงครับ ต้นแดงก็โตไว ปลูกปีนี้ นี่ก็พยุง เวลาผมจะแต่งกิ่งผมก็แต่งแค่พ้นหัว ผมจะไม่แต่งเยอะ พ้นหัวเดินแล้วไม่ต้องก้มหัว นี่ประดู่ ใหญ่มากเลยนะลำต้นนี่ ดู โอ้โห ดู ต้นใหญ่ไหมครับ นี่ต้นสัก โตแล้ว อืม อืม โตแล้ว เวลาผมจะปลูกต้นไม้หรือทำอะไรเนี่ย ผมจะจินตนาการไว้ก่อนว่า สิบปีข้างหน้ามันจะเป็นยังไง แล้วผมก็จะทำตามที่ผมจินตนาการ นี่ใหญ่ไหมครับ ใหญ่มากเลยนะ มีแตนแล้วปะเนี่ย ผมต้องเช็คก่อน ขอจับโคนสักทีเถอะ อื้อหือ ดูนะครับ ใหญ่ไหม ใหญ่มากเลยนะครับ นี่ต้นแดง นี่ต้นแดง นี่ต้นอะไรไม่ทราบครับ มีนกเขาด้วย น่ะ มันอย่างนี้แหละครับ ที่ผมชอบ มันอย่างนี้แหละ ผมชอบให้มันมีสัตว์มาอยู่ มีนก ต้นอะไรไม่ทราบครับ ถ้าเพื่อนรู้ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ ผมซื้อมาปลูกเอง แต่จำชื่อไม่ได้ นี่ อีกต้นหนึ่ง สะเหลาหรือเปล่า นี่ครับ ถ่ายเก็บไว้เพราะว่า ผมไม่ค่อยได้มา ผมไม่ค่อยได้มาผมก็ต้องถ่าย เก็บไว้ ดูบ้าง ให้เพื่อนๆดู จะได้อย่างน้อยก็เป็นแรงบันดาลใจครับ มีประดู่ ลำต้นใหญ่แล้ว นี่ ก็ พยุง เจอเถาวัลย์แล้ว เถาวัลย์เนี่ยจริงๆนะ ห้ามเลยนะ ห้ามให้เขาขึ้นเลยนะ พอถ้าขึ้นแล้วเนี่ย เขาจะตายอยู่ดิดึงยังไม่ออกเลยครับ ห้ามเลยจริงๆ ดึงได้ต้องดึงออกครับ อืม ดึงได้ต้องดึงออกอย่าให้พัน พันเมื่อไหร่ต้นไม้ก็ไม่โตครับ เพราะว่ามันจะรัดต้น เวลาผมดึงผมก็ต้อง ต้องดูแตนด้วยนะครับ ต้นใหญ่แล้ว นี่ ต้นใหญ่แล้ว ชิงชันครับ ต้องคุมโคนเขาไว้เพราะต้นเขายังเล็กอยู่ พยายามคุมให้มันหนาๆ นี่พยุงครับ ชิงชัน อันนี้ก็ ลำดวนครับ เหลืองปีดียาธร สีตั้ง มาทุกครั้งก็โตทุกครั้งนะครับ ต้นสัก สักน้อยสองเมตรกว่า ตะเคียน ก็ดูต้นนี้ครับ สูง ไม่เกรงใจเลย นี่ ผีจันทร์ นี่ต้นแดงครับ ประดู ต้นแดง สะเหลา นี่ก็ประดูนะครับ ประดูที่เนี่ย แต่ก็โตดีทุกต้นนะครับ อยากจะบอกว่าพยายามตัดหญ้าบ่อยๆ ตัดหญ้ามัน ล้มมันล้มหญ้าลงมามันก็เป็นปุ๋ยอะครับ แต่ถ้าไม่ตัดหญ้าโอ้ ผมว่ามันน่ากลัวมากเลยนะ อันนี้พยอม พยอมนะครับ สักต้นนี้ ต้นน้อย นี่ ปีบปีบ สักต้นนี้ นี่สูงสูงมาก นี่กระชิงชัน ชิงชัน อันนี้มะม่วง มะม่วงใหญ่กำ อันนี้เพื่อนให้มาครับ อันนี้ตะเคียน นี่พยอมครับ นี่ต้นแดง ดูต้นจานผมนี่ ใหญ่มาก ผมบอกว่ามันทนแรงมากเลยนะ เป็นต้นเดียว ที่ไม่เคยรดน้ำเลย ตั้งแต่ปลูกมา ลงดินแล้วก็ไม่เคยรดน้ำเลย สูงใหญ่ลำต้นใหญ่ดูลำต้นแตกเลย ลำต้นใหญ่มาก ต้นจานหรือทองกวาวดอกสีส้มอันนี้ น่าปลูกเป็นต้นไม้ที่น่าปลูกมากครับ ต้นจาน แต่ถามว่าฟอร์มสวยไหม มันก็คดๆเขียวๆมันก็ไม่ตรงเหมือนชาวบ้านนะครับ แต่ดอกอะสวยมาก ผมจินตนาการไว้สิบปีต้นเขาใหญ่ เวลาเขามีดอกร่วงลงมาตามพื้น หืม ผมเชื่อเหลือเกินมันต้องสวยมาก ต้องสวยมาก เพราะว่าที่หมู่บ้านผมอะ ที่หมู่บ้านผมปลูกต้นหนึ่ง โอ้โห แล้วปลูกดันมาหน้าบ้านผมด้วย หน้าบ้านผมด้วย โอ้โห เวลาหน้าหนาวที่ สวย สวยจริง เวลามันร่วงหล่น แต่ผมไม่ได้เก็บดอก ไม่ได้ทำความสะอาดนะ จะมีคนมาทำความสะอาด ผมก็เลย เออ ดีเหมือนกัน นี้ มะฮอกกานีครับ นี้ <coughs> ขอโทษครับ อันนี้ ประดู่ ประดู่ สวยงาม ตอนนี้น้ำในบ่อ แห้งแล้ว เวลาผมรดน้ำต้นไม้ เมื่อกี้รดน้ำต้นไม้ ผมก็เอาน้ำในบ่อนะครับ ใช้เรือสูบ ก็รดได้ บ้าง แต่พอดีสายยางผมมันไม่ได้ยาวไง มันก็เลยรดได้แค่ขอบบ่อ นี่ พยอมนะครับ เดี๋ยววันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้โอกาสหน้ามารอบหน้าเดี๋ยวผมจะถ่าย ให้ดูความเปลี่ยนแปลงนะครับ ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ